รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
รายการสูงวัย Cyber เป็นรายการที่มีบริการคำบรรยายแทนเสียงและบริการเสียงบรรยายภาพท่านสามารถเลือกเปิดและปิดคำบรรยายแทนเสียงและเลือกรับฟังเสียงบรรยายภาพได้ที่ช่องเสียงบรรยายภาพจากเครื่องรับโทรทัศน์ในระบบ Digital สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการสูงวัย Cyber ผมพี่หลามจิ๊กโก๋ไอที
สูงวัย Cyber ผมออสไทโรด
เราสองคนนะครับจะเป็นชายสูงวัยที่จะมาแนะนำเรื่องต่างๆให้คุณผู้ชมทุกสัปดาห์นะครับ
ครับผม
ยิ่งแนะนำเวลาผ่านไปเรื่อยๆเราก็จะสูงวัยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆจริงๆชื่อรายการนี้เราตั้งให้ตัวเองนะเราไม่ได้ตั้งให้คนอื่น
ใช่ทุกเราไม่เคย ครับ นั่นแหละครับ จริงๆเอ่อทุกคนก็จะย่อมรู้สึกเหมือนกันก็คือว่าไม่เคยรู้สึกแก่อย่างนี้มาก่อน
ฮะ
ทุกคน
เออใช่ใช่
เหมือนวันนี้ เพราะว่าวันนี้คือวันที่เราแก่ที่สุด
ใช่ ยิ่งอายุเยอะเนี่ยยิ่งสำคัญนะครับพี่ออส
ครับ ครับผม
คนเราเนี่ยพออายุเยอะๆแล้วเนี่ยเราต้องผ่าน ผ่านร้อนผ่านหนาวในชีวิตเนี่ยผ่านการทำสิ่งต่างๆผ่านประสบการณ์ต่างๆมาเยอะ
ครับ
พอมาถึงช่วงวัยที่เราเป็นสูงวัยเนี่ยเราก็ยิ่งต้องกำหนด
อืม
mission
ครับ
หรือว่าเป้าหมายของการเป็นผู้สูงวัย
อย่างมีคุณภาพ
ใช่นะ
ถึงแม้ถึงแม้ว่าจริง ๆ แล้วโลกไอทีมันเปลี่ยนตลอดนะครับ
ครับ
และความรู้เรื่องไอทีหลายคนอาจจะบอกว่ามันเอาไปแล้ว
ครับ
มันช้าไปแล้ว แต่จริงๆเนี่ยมีหลายเรื่องที่เราคุยในรายการเนี่ยมันมันเอาก็จริง
ครับ
แต่ว่ามันสามารถเอาไปประยุกต์ใช้กับเทคโนโลยีใหม่
อืม
ๆ ได้
ใช่เราขึ้นต้นรายการมานี่เหมือนตัดพ้อไงไม่รู้นะเหมือนเหมือนปลงไงก็ไม่รู้
ครับ อืม
นะแต่มีช่วงแรกของรายการซึ่งจะเป็นผลงานของพี่ออสนะครับ
ครับ
จะพูดถึงเรื่องการทำ how to สิ่งต่างๆซึ่งเป็นความรู้ขั้นพื้นฐานที่เหมาะกับทุกคนมากๆนี่คือช่วงที่ชื่อว่าปังแน่แค่ทำตามครับ
ครับ
ปังแน่แค่ทำตามวันนี้พี่ออสนำเสนอ
เนอะเนอะเนอะวันนี้เราอยากจะเปลี่ยนบ้านครับ
เฮ้ยเปลี่ยนบ้านเลยเหรอ
เปลี่ยนใช่ครับ
เราต้องย้ายออกจากบ้านหลังเดิมแล้วไปซื้อบ้านหลังใหม่
เปลี่ยน ไม่ขนาดนั้นครับพี่แต่ว่าคำว่าเปลี่ยนบ้านของผมหมายถึงว่าเปลี่ยนบ้านของเราเนี่ยให้เป็น
อ๋อ
Smart Home
ว้าว
อ่ากำลังเป็นกระแสที่จริง
โอ้
ๆ มันมีมานานแล้วแหละการเปลี่ยนบ้านให้เป็น Smart Home
ครับ
หลายคนอาจจะโอ้มันต้องใช้เงินเยอะใช่ไหม
อ่า
จริง ๆ มันไม่ต้องใช้เงินเยอะก็ได้ แล้วโดยเฉพาะ
ครับ
คนที่ขี้ลืม
อุ้ย
อย่างผมเนี่ยก็เริ่มลืมละ
คนที่ขี้ลืมควรจะเปลี่ยนบ้านตัวเองให้เป็น
อยาก
smart home
เอ่อช่วยได้เยอะนะ
ช่วยให้เราหายลืมได้
ช่วยได้เยอะ เอ่อไม่ได้ช่วยหายลืมแต่ช่วยให้ที่ลืมปิดไฟปิดไฟได้ตามเวลา
อ๋อเอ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 อ
อ่าอะไรอย่างเงี้ย Smart Home เนี่ยจริงๆมันเริ่มได้ง่ายๆครับอ่าอย่างอันแรกเลยเนี่ยจริงๆเอ่ออุปกรณ์มีหลายตัวมากที่เขาทำให้อ่าอย่างในรูปเนี้ยจะสังเกตว่าหลายคนเข้าใจผิดคิดว่าตัว Smart Home จะต้องใช้กับมือถือได้จริงๆไม่
ครับ ฮะ โห นี่มัน เออมันมีอะไรเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะ
ใช่มีหลอดไฟครับ
ครับ
อ่ามีหลอดไฟแน่ๆมีตัววัดอุณหภูมิ
ฮะ อ่า
อ่ามีกล้องวงจรปิด
อ่าฮะ
จริงๆทุกอย่างเนี้ยสามารถเป็นใช้ในบ้านโดยเชื่อมต่อผ่าน
นี่
Wi-Fi ได้ หรือเชื่อมต่อผ่านเทคโนโลยี
ครับผม
Wireless เฉพาะของเขาก็ได้
ใช่
และก็สามารถใช้กับมือถือได้แต่จริงๆแล้วเนี่ยผมจะบอกว่าคำว่า
ครับ
Smart Home ไม่จำเป็นต้องต่อกับมือถือนะครับ
ครับ
จริงๆให้มันทำงานภายในโดยที่เราไม่ต้องควบคุมมันก็มันจะยิ่งดีกว่า
ให้มัน automatic เลย
ใช่ แต่อันนั้นจะเป็นขั้นกว่าละ
โอ้โห
จะเริ่ม advance ไปละ แต่ว่าถ้าเริ่มต้นแบบน่ารักน่ารักง่ายๆ ราคาไม่แพง
ครับ ครับ
เริ่มต้นด้วยเงินประมาณหลักร้อยกว่าบาท
อ่า
ก็สามารถเริ่มทำบ้านให้เป็น smart home ได้ครับ
โอ้โหเริ่มต้นด้วยวิธีอะไรครับ
อ่า ใช่ครับ เริ่มต้นน่ะเบื้องต้นเลยที่ที่ผมมักจะแนะนำเสมอ แล้วผมเริ่มเองด้วยนะ
ครับ ครับ
แล้วผมให้คนรอบข้างเอ่อลองใช้ดูก็คือลองซื้อหลอดไฟครับ
หลอดไฟ
อ่าตัวหลอดไฟที่เป็นหลอด bulb ที่มันเป็นหลอดเกลียวครับท่านผู้ชมครับ
ครับ อ่า
ตัวหลอดเกลียวเนี่ยมันจะสามารถที่จะถ้าเป็นรุ่นที่มันเป็น smart smart home อะครับ
ครับ
มันจะสามารถที่จะต่อ Wi-Fi ได้ครับ
นี่หลอดไฟต่อ Wi-Fi
อ่าหลอดไฟต่อ Wi-Fi ปุ๊บพอมันเราใช้มือถือต่อปุ๊บซึ่งราคาหลอดอะร้อยกว่าบาท
อืม
ก็มีสองร้อยกว่าบาทก็มีหกร้อยกว่าบาทก็มีขึ้นอยู่ว่ามันปรับแสงได้ปรับแสงได้ได้สีขาวอย่างเดียว
ครับ อ๋อหลอดหลอดมีหลายชนิดนะ
ใช่
บางทีมีเป็นหลอดแบบ อาร์ จี บี
อืม
ปรับแสงสีได้ด้วยมีสี สิบหกล้านสี
ใช่ ครับ
บางอันก็เป็นขาวนวลปรับปรับทิ้นได้อย่างเดียวก็คือแบบเป็นขาวนวลขาวสดขาวฟ้า
ครับ ใช่ ใช่
ได้แค่นั้นก็ราคาแตกต่างกัน
นั่น ใช่ครับผมแบบแบบราคาถูกเนี่ยก็จะโอเคจริงๆชีวิตจริงเราก็ไม่ได้ต้องหลอดไฟเปลี่ยนสีได้นะ <laughs> ชีวิตจริงถูกไหมบ้านเราไม่ใช่สถานบันเทิงอะที่จะต้องเปลี่ยนสี
ไอ้ คนที่ซื้อหลอดไฟ สิบหก ล้านสีมาเนี่ย
ครับ
ผมเห็นปรับอยู่ประมาณ สามสี่ วันแรก
เออใช่
ที่เหลือก็ปกติ
ใช่
ปวดตา
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยโอเคซื้อหลอดมาแบบเป็น smart home นะครับปุ๊บพอหมุนเข้าไปเสร็จปุ๊บแล้วเราก็ลงแอปพลิเคชันในมือถือปุ๊บเราก็สามารถเอ่อสั่งคำสั่งให้หลอดไฟเนี่ยไปต่อ
ฮะ ครับ
Wi-Fi ในบ้านก่อน
โอ้
พอต่อเสร็จมันจะใช้อ้างอิงจากมือถือเราเนี่ยควบคุมพอเสร็จแล้วปุ๊บเราสามารถใช้มือถือทำอะไรได้บ้าง
ครับ ครับ
เปิด
เปิด
Switch ไฟผ่านมือถือได้
เปิดปิด
เปิดปิดได้
สั่งเปิดปิด
ผ่านอินเทอร์เน็ตนะครับแปลว่าเราไม่จำเป็นต้องอยู่ที่บ้าน
โอ้
เราก็สามารถเปิดได้
นี่
นะครับเนี่ยฮะ smart home แบบง่ายๆแก้ลืม
ตรงนี้ใช่ไหมแก้ลืมใช่ไหมสมมติขับออกมาจากบ้านอุ้ยลืมปิดไฟ
ครับ ครับ
ก็เปิดมือถือขึ้นมาอยู่บนถนนเลยนะ
ใช่ครับ ครับผม
ต่ออินเทอร์เน็ต ห้าจี แล้วก็สั่งเข้าแอปปุ๊บไปสั่งปิดไฟในบ้าน
ใช่
นะฮะ
ได้เลยเพราะฉะนั้นก็ง่ายเลยมั้ยอันนี้ไม่เรียกว่าแก้ลืมนะแปลว่าเราลืมแต่เราจำนึกขึ้นมาได้
อ่า เราลืมแต่เราแก้ได้
แก้ได้นะครับหรือ
อ่า
นอกจากการสั่งโทรศัพท์มือถือในการเปิดปิดตัวไฟได้เนี่ย
ฮะ ฮะ
เราสามารถตั้งเวลาได้ครับ
ตั้งเวลาเปิดปิด
ตั้งเวลาเปิดปิดอัตโนมัติเลย อย่างอย่างผมที่บ้านผมที่ห้องนอนที่ผมนอนเนี่ย
โอ้ ฮะ เป็นไงฮะ
ผมจะตั้งเวลาให้เปิดตอนประมาณหกโมงเช้า เพราะอะไร เพราะผมจะต้องตื่นมาทำกับข้าวให้ลูก
โอ
พอต้องตื่น้หกโมงแล้วบางทีก็นาฬิกาปลุกมันก็จะดังรบกวนคนอื่นด้วย
เอาเอากระแสไฟปลุกเราเลย
เออใช้
พอไฟสว่างปุ๊บเราจะรู้สึกตื่นขึ้นมา
เราจะรู้ตื่นเลยใช่พอตื่นปุ๊บก็จะรู้ละเนี่ยก็คือจะตื่นแบบเงียบๆนิดนึง
อ๋อ ฮะ ใช่ใช่
นะครับเนี่ยหลอดไฟเป็นตัวอย่างง่ายๆ
โอ้นี่ฮะ
กรณีที่คุณจะทำ smart home อะครับ
ครับ
มันมีอยู่หลายส่วนมีอยู่สองสามส่วน
ครับ
ส่วนที่หนึ่งเขาเรียกว่าเซนเซอร์
โอ้
ตัวเซนเซอร์เนี่ยจะเป็นตัวหน้าที่ในการรับคำสั่ง
ครับ
เป็นตัวรับตัวเซนเซอร์เนี่ยอย่างตัวทางขวาเนี้ย
อ่า
ทั้งเนี้ยอันเนี้ยคือเซนเซอร์ อันนี้คือเซนเซอร์ที่ใช้ตรวจจับความเคลื่อนไหว
ใช่
สมมุติกรณีเราเดินผ่านหรือมีตัวอะไรเดินผ่าน หรือมีสิ่งอะไรที่มันเดินผ่านมาเนี่ยมันจะทำการส่งสัญญาณกลับไปที่ตัวแม่
ครับ
ตัวแม่คือตัวกลมๆตัวเนี้ย
ครับ นี่นี่นี่
อ่าตัวแม่คือตัวกลมๆตัวนี้นะครับตัวนี้จะเรียกว่าเป็นเซนเตอร์ตัวกลาง
ครับครับ โอ
ตัว้เชื่อมระหว่าง Input เข้ามาปุ๊บมันก็จะอยู่ตรงกลาง
ครับ
เสร็จแล้วก็
อ่า
Output Output ก็คือคำสั่งว่าจะไปทำอะไร
อ่า
ไปทำอะไรอย่างเช่น ถ้าเป็นหลอดไฟมันจะมีหลอดไฟด้วย
ครับ
นะครับ หรือเป็นปลั๊กไฟ
เออ
ก็สามารถเป็นปลั๊กไฟได้
บางคนใช้หลอดเดิมอยู่ยังหลอดยังไม่หมดอายุเปลี่ยนเป็นปลั๊กไฟแทน
ก็ใช้ปลั๊กไฟ ได้
เป็นปลั๊กไฟแบบต่ออินเทอร์เน็ต
ใช่ครับผมเพราะต่อ
ผมใช้อันเนี้ยใช้ทำอะไรรู้ป่ะ
ทำอะไรครับ
เปิดที่ที่ไอ้ปะที่วาล์วน้ำอ่ะเปิดวาล์วน้ำรดน้ำต้นไม้
อ๋อรดน้ำต้นไม้อ๋อ
อ่าคือเราเปิดก๊อกน้ำค้างไว้เลย
ใช้เป็นปลั๊กไฟ ครับ
แล้วเราก็สั่งปิดไว้
ครับผม
พอเรามาต่างจังหวัดเราไม่ได้รดน้ำต้นไม้เราก็กดให้มันเปิดวาล์วตัวเนี้ยปุ๊บเปิดที่รดน้ำต้นไม้
อืม อืม มันก็จะลดนะ
หนึ่งนาทีแล้วก็ปิด
ผมใช้พวกนี้เยอะๆตอนตอนที่ซื้อบ้านใหม่ๆ แล้วยังไม่ย้ายเข้าไปอยู่
ครับ ดีมาก
ผมกลัวขโมยจะเข้าบ้าน
ครับ
กลัวขโมยมันจะขโมยอุปกรณ์การขโมยผมนี่แหละ
อ้าว
<laughs> ไม่ได้กลัวขโมยอย่างอื่นหรอก
<laughs> เดี๋ยว เออนะผมว่าเป็นขโมยที่ฉลาดมาก
ทำไมครับ
คือมันไม่ต้องขโมยทรัพย์สินอื่นใดมันขโมยระบบการขโมยของเราเนี่ยมีมูลค่าแล้ว
อืม เออ <laughs> นะครับ อ่า อย่าง อ่า โอเคเอ่อมันจะมีเซ็นเซอร์ ตัวเซ็นเซอร์เนี้ยคือตรวจจับความเคลื่อนไหว
อ่า ครับ
ไอตัวเนี้ย ตัวเนี้ยคือตัว เอ่อเป็น
เป็นเซ็นเซอร์อีกชนิดหนึ่ง
เซ็นเซอร์ที่เวลาตรวจจับว่าเปิดหน้าต่างเปิดประตู
อ่า
เป็นอย่าง เปิด ถ้ามีการเปิดเนี่ย มันจะมันจะมี
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
มีตัวรับตัวส่ง เอ่อ
เขาเรียกว่าอะไร
Windows Door Sensor อะไรสักอย่าง
เหรอผมเรียกว่าเซ็นเซอร์จาก พอมันจากกันปุ๊บมันก็ส่งสัญญาณไง
ทำไมครับ ใช่ครับอืม
พอมันอยู่ด้วยกันมันก็เงียบ
อืมเอ๊ะเหมือน
เนี่ยผมเรียกเซ็นเซอร์จาก
อ่ะ ต่อมาก็คืออีกอันหนึ่งที่น่าสนใจตัวเนี้ยเป็นสวิตช์ครับ
งงมาก แบบไหนครับ
ตัวเนี้ยจะเป็นสวิตช์ลักษณะของว่ากด
อ่า
ก็คือสามารถได้สั่งกดว่าให้เปิดระบบการขโมย หรือเปิดระบบอะไรเงี้ย จะเป็นสวิตช์แบบไร้สาย
โอ้
และอีกอันหนึ่งอันเนี้ยผมชอบ
ฮะ
อันนี้ตอน
thermo sensor
ใช่ ตัว thermo sensor เนี่ย มันจะวัดว่าอุณหภูมิในบ้านเราเนี่ยสูงไปแค่ไหนยังไง
ครับ
แล้วก็จะส่งสัญญาณไปที่ที่ตัวตัวกลาง
ครับ
แล้วจากตัวกลางก็จะส่งสัญญาณไปว่าโอเค จะให้ปลั๊กเปิดปลั๊กไฟปิดหรืออะไรอย่างเงี้ย
อื ม
นี่คือหลักการของ Smart Home คร่าวๆนะครับจริงๆมีอุปกรณ์อีกเยอะเลยนะครับ
นี่ ใช่
มีทั้งตัวอันนี้อ่าตัวนี้จะเป็นเซ็นเซอร์ก็คือบอกอุณหภูมิด้วยบอกเวลาด้วย
โอ้นี่
หรือนี่กรอนประตูบ้าน
กลอนประตู
อ่าประตูบ้านนะครับซึ่ง
กลอนประตูรุ่นใหม่ๆมีกล้องด้วยนะแล้ววิดีโอคอลคนที่มาหน้าบ้านได้เลย
อืมอย่างนั้นได้เลยครับอ่าดีนะครับหรืออีกอันหนึ่งก็คือปลั๊กไฟอันนี้ถูกหน่อย
อ่าสนุกเลย ครับ
อันนี้ร้อยกว่าบาทเหมือนกัน
อันนี้เป็นตัวแรกๆเลยที่คุณอยากจะให้อุปกรณ์ในบ้านคุณเนี่ยมันสามารถเชื่อมต่อผ่านอินเทอร์เน็ตแล้วสั่งเปิดปิดได้
ใช่ถูกด้วย
ง่ายสุดเลยคุณเครื่องไฟฟ้าคุณจะเป็นแบบเดิมไม่เป็นไรคุณสั่งเปิดปิดเครื่องไฟฟ้าชุดนั้นได้ด้วยปลั๊กตัวนี้ซึ่งมันเป็นต้นทุนที่สูงที่สุด
ใช่ครับผม อืม ใช่ครับ ใช่ครับอ่าอ่า
นะฮะ
แล้วสุดท้ายอีกอันหนึ่งคือลำโพงครับ
ครับ
ตัว Smart Speaker หรือลำโพงเนี่ย
ครับ
เราสามารถที่จะพูดใส่ลำโพง แล้วเพื่อให้ระบบ Smart Home เราเนี่ยทำอะไรก็ได้
นี่
พูดเอ่อพูดบอกเปิดไฟปิดไฟห้องนอนเปิดไฟห้องกินข้าวเปิดไฟโรงรถเนี่ยผมใช้คุยกับ
อ่า ครับ
Google ลูกผมเนี่ยนะ
ครับ
พูดคุยกับ Google ก่อนผมอีกนะ
เหรอ
เพราะว่าผมสั่งทุกวันจนลูกจำได้ ลูกก็สั่งคุยกับ Google
อ้าวสนิทกับ Google เลยดิ
เออไม่ไม่สนิทกับผมอ่ะก็คือคุยคุยกับ
เอ้าโอ้
Google ตอน
เออมีเพื่อนใหม่ซะแล้ว
นะครับก็นี่ก็เป็นอุปกรณ์
โอ้
Smart Home แบบง่ายๆอาจจะไม่ได้
ครับ
advance แบบถึงขั้นล้ำลึกอะไรมาก แต่ผมว่าท่านผู้ชมก็สามารถเอาไปลองได้ใช่
อ่า ไปเริ่มต้นก่อน อ่าไปเริ่มต้นก่อนไปหัดใช้ก่อน
ใช่ครับผม
เอาแบบ basic ไปหัดใช้แล้วเดี๋ยวใช้เป็นแล้วเดี๋ยวค่อยมา advance กัน
ได้ครับผม
ในวันข้างหน้านี่คือช่วงปังแน่แค่ทำตามนะครับสิ่งที่พี่ออสพูดมาน่าสนใจมากๆผมเลยอยากเชื่อมโยงมาช่วงที่สองผมด้วยนะครับนั่นก็คือกว่าจะมาเป็น
อืม ครับ
IoT กว่าจะมาเป็นระบบ IoT หรือว่า Internet of Things นะฮะ
คืออะไรครับพี่
สิ่งที่พี่ออสพูดนั่นแหละ Smart Home
อืม
นะฮะ Smart Home เนี่ยมันเป็นคำที่เราอาจจะมีมานานแล้วเข้าใจมานานแล้ว
ครับ
แต่จริงๆมันเป็นชื่อเรียกคอนเซปต์โดยรวม
ครับผม
โดยเทคโนโลยีที่ทำให้บ้านมัน smart ขึ้นมาได้เนี่ยมันก็คือตัวนี้แหละครับ
อืม
ตัว Internet of Things
อืม จริง
คำคำนี้ก็มีประวัติศาสตร์มีที่มาที่ไปเหมือนกัน
ๆจริงๆมันเป็นเทคโนโลยีที่เรารู้สึกเหมือนว่าเทคโนโลยีเนี้ยมันเป็นเทคโนโลยีสมัยใหม่นะแต่จริงๆแล้วมันมีประวัติศาสตร์เหมือนกันของเขา
ครับ มีฮะ ให้พี่ออสทายปีแล้วให้คุณผู้ชมทายปี
เอาอีกแล้ว อืม
Internet of Things เริ่มต้นเมื่อไหร่
หนึ่งเก้าหกศูนย์
โอ้โห
<laughs> อ้าวพี่
อ่ะพี่ออสพี่ออสเคยชินไงส่วนใหญ่มันจะไปเกิดขึ้นแถวๆนั้นใช่ไหม
ห้าศูนย์หกศูนย์
หนึ่งเก้าห้าศูนย์หกศูนย์ใช่ไหมอันนี้ไม่เร็วขนาดนั้น
อ่า สองพันปีสองพัน
อันนี้มันผ่านโอ้โหเฉียดไปนิดเดียวครับ
อ้าวเหรอ
เริ่มต้นในปีหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าครับ
โอ้โหหนึ่งเก้าเก้าเก้าครับผมอ่าเป็นยังไงครับ
นะฮะ ผมผมอยากจะพาไปดูรูปคนคนนี้คนที่เป็นคนนิยามคำว่า Internet of Things
อืม
คือคุณเควินแอชตันคนคนนี้นะครับเป็นคนหนึ่งในผู้ก่อตั้งหน่วยงานที่ชื่อว่า Auto ไอ ดี Center
ครับ
ของมหาวิทยาลัย Massachusetts Institute นะครับ
เอ็ม ไอ ที
เป็น เอ็ม ไอ ที นั่นเองนะฮะ
ครับผม
คุณแอชตันเนี่ยเป็นหนึ่งในทีม ที่ค้นพบ ว่าอุปกรณ์ต่างๆเนี่ย ถ้าเรา ใส่สัญญาณ Wi-Fi เข้าไปให้มัน
ครับ
แล้วทำให้มันสามารถเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้
ครับ
แล้วก็มี embed software หรือว่ามีชุดซอฟต์แวร์
ครับ
ที่จะสามารถทำงานร่วมกันกับมันได้ สั่งงานผ่าน
อืม
circuit ของมันได้
ครับ
มันก็จะสามารถสั่งงานมันผ่านอินเทอร์เน็ตได้
อ๋อ เออ ก็คืออย่างน้อยก็เริ่มจากการเปิดปิด อะไรเงี้ย
ใช่ คือพอเขาคิดทฤษฎีนี้ขึ้นมา
ครับ
แล้วก็พูดคุยกันกับเพื่อนร่วมงานในมหาลัย เอ็ม ไอ ที เนี่ย
ครับ
คุยกันเสร็จปุ๊บอยู่ดีๆ คุณเควินแอชตันเนี่ยก็อุทานขึ้นมา
ครับ
โอ้ยนี่มัน Internet of Things นี่นา
โอ้โฮ
เขาพูดคำนี้ออกมาเลย
ครับ
นั่นแหละคือทุกคนก็บอกว่า งั้นเรียกมันว่าสิ่งนี้
อืม Internet of Things อา
อ่า Internet of Things เพราะว่ามันคืออะไรก็ไม่รู้แต่สามารถต่ออินเทอร์เน็ตได้
อืม ครับผม
พอต่ออินเทอร์เน็ตได้ปุ๊บเนี่ยการทำงานมันโอ้โหกว้างขวางขึ้น
จะ
มันสามารถ
ใช่
เปิดสั่งงานจากที่ไหนก็ได้ เชื่อมโยงกันได้ไปหมด
ใช่ อืมนี่
ใส่เงื่อนไขเข้าไปได้
นี่คือแนวคิดแรกเลยที่เขาขึ้นมาได้ ก็คือเอาอุปกรณ์อะไรก็แล้วแต่ต่ออินเทอร์เน็ต
ใช่
แล้วก็เพิ่มความสามารถของมัน
ใช่
โดยใช้โปรแกรมหรือซอฟต์แวร์
ใช่ครับ
ครับผม
จริงๆแล้วเนี่ยแนวทางที่จะทำให้ระบบเนี่ยมันทำงานอัตโนมัติได้เนี่ย มันถูกย้อนไปตั้งแต่ปี หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบ
โอ้โฮ สิบแปด เลยเหรอ
ใช่ฮะ
ครับ
สมัยนั้นเนี่ยคนใช้เครื่องโทรเลขนะฮะก็ส่งสัญญาณเป็นรหัสมอร์สเนาะตึ๊ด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 แต่เครื่องเหล่านี้มันเป็นไฟฟ้า
ครับ ครับ ครับ
ใช่ไหมฮะ
ใช่
คนสมัยก่อนเนี่ยอยากจะอยากจะตั้งรหัส
อืม
set set พวกรหัสพวกนี้
ครับ
แล้วตั้งเวลาให้มันสามารถส่งได้
ส่งได้เอง
ตามที่เขาต้องการ
อ๋อ ตั้งเวลาส่ง อืม
ใช่ เขาก็เลยคิดค้นวิธีที่จะเซตโปรแกรมมัน
ครับ
ฝังให้มันจำไว้ในเครื่อง
ครับ
ให้เครื่องโทรเลขไฟฟ้าเนี่ยมันจำไว้ในเครื่อง พอถึงเวลาเขาโทรเข้ามา
ครับ
เขาอยู่ที่อื่นนะ
ครับ
สมมุติว่าเป็นช่วงศึกสงคราม เป็นช่วงสงครามโลกกำลังจะต้องการส่งคำสั่งคำสั่งหนึ่ง
ครับ
ซึ่งรอผลจากการโจมตีที่หนึ่งอยู่
อืม มี มีมีมีการรอคำสั่ง
ใช่ไหมฮะ เราจะแบกเครื่องโทรเลขไฟฟ้าไปหน้าสนามด้วยก็ไม่ได้
ไม่ไหว อันตรายอืม
ใช่ไหมฮะ เลยต้องใช้วิธีตั้งโปรแกรมเอาไว้ แล้วพอเราสามารถยึดเนินนี้ได้ปุ๊บ
ครับ
เราก็จะส่งข่าวไปบอกอีกฝั่งหนึ่งโดยการโทรเลขไป
ครับ
ก็ใช้วิธีโทรศัพท์เข้าไปที่เครื่องโทรเลขไฟฟ้าตัวนี้
ครับผม
พอโทรปุ๊บสัญญาณดังกลิ้งปุ๊บระบบอัตโนมัติมันทำงานทันที ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บส่งโทรเลขตุ๊ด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 ไปเลย
โอ้โฮ สุดยอด
นะนะฮะทางนู้นถอดรหัสกลับมาโอเค
อืม
เราเดินเครื่องบุกได้ ฝั่งนู้นเขาเปิดทางแล้วนี่โอ้โห
ครับ โอ้โฮ
มันคือแนวคิดที่เกิดขึ้นตั้งแต่ปีพันแปดร้อยต้นๆ
ใช้ในทางการทหาร ผมว่าเห็นมีเทคโนโลยีหลาย ๆอันเนี่ย
ใช่
มันเริ่มจากการใช้ทางการทหารมาเนาะ
ใช่แล้วครับ
อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่ง
ใช่แล้วครับทีนี้คุณเควินแอชตันเนี่ยก็ทำงานอยู่ในสถาบัน
ครับ
เอ็ม ไอ ที
ครับ
เขาก็พูดคุยกันว่าโอ้โหทฤษฎีแบบนี้มันมีมานานแล้วนะ
ครับ
แล้วถ้าเราทำอย่างนี้ได้เนี่ยมันจะเป็นโลกยุคใหม่ของอินเทอร์เน็ต มันจะเป็นฟีเจอร์ใหม่ของอินเทอร์เน็ต ซึ่งมันจะทำให้อุปกรณ์อื่นๆเนี่ยต้องค้นคว้าเพื่อที่จะหาวิธีใส่อินเทอร์เน็ตเข้าไป
ครับ
ในนั้นให้ได้
อืมครับ
ใช่ไหมฮะเขาก็เหลียวมองครับ แล้วพวกเราจะเริ่มต้นการทดลองกับอะไรดี
อืม นั่นสิเอ๊
นะฮะเหลียวมองกันไป เหลียวมองรอบๆ เอ็มไอที
ครับ ครับ
เห็นมีตู้กดน้ำอัดลมอยู่ตู้หนึ่ง
ครับผม <chuckles> เอาตู้นำ
เราก็นี่แหละเฮ้ยถ้าเราสามารถสั่งให้ตู้นี้
อืม
มันต่ออินเทอร์เน็ตได้
ครับ
เราก็จะสามารถสั่งให้มันจ่ายขวดน้ำอัดลมลงมาได้ผ่านทาง
อืม อินเทอร์เน็ต
คอมพิวเตอร์หรือโทรศัพท์มือถือ
ครับ ครับ อืม โอ้โฮ เออ เนาะ เริ่มจากของใกล้ตัวก่อน
ใช่ครับ
ครับ
นี่คือเครื่องที่เป็นเครื่อง
ไอ
Internet of Things เครื่องแรกของโลกนะนี่คืออุปกรณ์ the first IoT device เห็นไหมเห็นเขาเขียนไว้บนภาพไหมฮะ
อาครับ ปี หนึ่งเก้าแปดสอง
เครื่องนี้ถูกทดลองทำตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าแปดสองแล้วมาประกาศคอนเซปต์ที่คุณเควินแอชตันพูดไว้ในปี
อืม
หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า
อืม
เป็นยุคที่กำลังจะเข้าสู่ วาย ทู เค พอดี
ครับผม
ทุกคนก็ตื่นเต้นตกใจกลัวกันกระแส
อืม
Internet of Things ตอนนั้นเลยยังไม่ค่อยโด่งดังมาก
ใช่ ๆ ครับ
ตู้ตัวนี้นะครับเขาบอกว่ามีการทดลองเอาไปตั้งที่มหาวิทยาลัยนะครับแล้วก็หน่วยงานของ
ครับ
ARPANET เป็นหน่วยงานของอินเทอร์เน็ตเริ่มต้นเลย
ครับ ครับ
นะฮะแล้วก็มีการทดลองดูว่าสามารถต่อ connect เข้ามาที่ตู้นี้
ครับ
แล้วตู้นี้จะมีตู้วัดอุณหภูมิอยู่มันสามารถเช็คได้ว่าน้ำอัดลมขวดไหน
อืม อืม
เย็นไม่เย็น
โอ้โฮละเอียด
อา
เช็ก เช็ก่เลยว่าเย็นไม่เย็น
อ่าสามารถอ่านข้อมูลดูได้ว่าตู้ไหนเย็นไม่เย็น
ครับ
นะแล้วก็เดินมาเลือกขวดนั้นได้เราเดินมากดเองแต่ว่าสมัยนั้นยังไม่มีระบบ
อืม
payment gateway
ใช่
<laughs> ยังไม่สามารถจ่ายผ่านคิว
ใช่ๆ อา
อาร์ code ได้
ได้ ไม่มีใช่ต้องใช้ก็ใช้เหรียญใน
<laughs> ยังไม่มี
ใช้แบงก์ในการหยอด
ใช่นะฮะ
อืม
หลังจากนั้นก็พยายามเป็นแนวคิดละหลังจากปี
ครับ
สองพัน มา
อืม
ก็มีคนพยายามที่จะหาวิธีซึ่ง
ครับ
มันเป็นช่วงเวลาเดียวกันกับที่ระบบอินเทอร์เน็ตเนี่ย
ครับ
มันก็พัฒนา
ใช่
เราเริ่มมีอินเทอร์เน็ตไร้สาย
ครับ
เราเริ่มมีระบบ Wi-Fi
อืม
ใช่ไหมฮะเทคโนโลยีของคลื่นสัญญาณ สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์นะครับอย่าง
ครับ
อาร์ เอฟ ไอ ดี
ครับผม
นะฮะ
อืม
มันเป็นคลื่นตัวหนึ่งที่มันมีกำลังส่งน้อยๆ
ครับ
ประมาณ หนึ่งถึงสอง วัตต์
ครับ
นะฮะแล้วสามารถส่งในระยะใกล้ๆได้
อืม
ซึ่งมันก็เพียงพอที่และมีขนาดเล็กมากๆเนี่ย
จะทำอืม
มันเพียงพอที่เราจะทำให้อุปกรณ์เนี่ยไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ชิ้นเล็กชิ้นใหญ่เราใส่อุปกรณ์นี้เข้าไป
สามารถ ต่ออินเทอร์เน็ต
และให้มันเชื่อมต่อมายังเราเตอร์
ครับ
แล้วก็ connect อินเทอร์เน็ต
ครับ
รับสัญญาณผ่านทางนี้ได้
อืม
พออินเทอร์เน็ตสามารถไหลเข้าไปในอุปกรณ์เหล่านี้ได้ปุ๊บเนี่ย
ครับ
ก็มีการเขียนซอฟต์แวร์
ครับ
มีการเขียนฟังก์ชันการทำงานเพื่อที่ไป control อุปกรณ์เหล่านี้
อืม อื
นะฮะ Internet of Things ก็ทยอยเริ่มต้นมาเลยถ้าเราดูโครงสร้างของ Internet of Things นะฮะเราจะเห็นว่าเนี่ยโอ้โหมันมีเซ็นเซอร์เยอะแยะมากมายเลยนะ
ม อืม อืม ครับ ครับ
มี Temper Temperature Sensor
วัดอุณหภูมิ
มี Humidity วัดความชื้น
วัดความชื้น อา
Pressure คือวัดแรงกดนะฮะ
อา
Motion คือวัดความเคลื่อนไหว
ใช่
Lux คือวัดความสว่าง
ความสว่างของแสง
อ่าเซนเซอร์จะมีกี่ตัวจะมีกี่ลักษณะก็ตามแต่หลักๆมันคือ
อา ครับ ครับ
trigger
ครับ ตัว ตัวรับสัญญาณ
ที่จะเป็นตัววัด
อืม
วัดแล้วส่งสัญญาณ
แล้ว แล้วจะไปทำอะไร เดี๋ยวค่อย โปรแกรมค่อยว่ากัน
ใช่
อืม
พอได้ตัววัดและส่งสัญญาณแล้วเนี่ยตัวที่สองที่มันจะต้องวิ่งเข้าไปอ่ะมันคือ gateway
คือ เอ่อ ตัว ส่งสัญญาณรับสัญญาณแล้วตัวนี้ gateway ครับ
ใช่ gateway คืออะไรครับพี่ออสอธิบายหน่อยครับ
gateway ก็คือตัวที่ในในมุมของตัว IoT แล้วกันนะครับ
ครับ
ตัว gateway เนี่ยก็คือตัวที่รับสัญญาณจากเซ็นเซอร์ต่างๆ มาเนี่ยมาเก็บไว้ตรงกลางมันที่ตัวมัน
ครับ
แล้วที่ตัวมันเนี่ยเดี๋ยวก็อาจจะส่งต่อข้อมูลไปยังผ่านอินเทอร์เน็ตหรือผ่านเซิร์ฟเวอร์อะไรก็ได้
น่า ใช่
ตัวมันเนี่ยมันเป็นตัวเชื่อม
ครับ
ทั้งตัวเซ็นเซอร์ที่รับมาแล้วก็เดี๋ยว output ที่ส่งออกไปเนี่ยก็จะต้องเชื่อมผ่าน gateway นี้แหละ แต่โดยที่ถ้าไม่มี
ใช่
gateway เนี่ยครับอุปกรณ์ทุกตัวจะต้องเชื่อม
ฮะ
Wi-Fi หรือเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตทั้งหมดเนี่ยมันจะเปลืองมาก
ครับ
หลายที่แนวคิดเขาเลยใช้ตัว
อ่า
gateway นี่แหละเป็นตัวรวบรวม
ใช่ จริงๆอ่ะอุปกรณ์ทุกตัวต่ออินเทอร์เน็ตอยู่แล้วแต่การที่มันต่อโดยตรงกับเราเตอร์โดยตรงเนี่ยมันจะทำให้ข้อจำกัดของเราเตอร์เนี่ยรับจำนวน
ครับ ใช่ ครับ
device เกิน
ใช่ใช่
ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นจึงต้องมี
ครับ
gateway gateway เนี่ยเหมือนเป็นศูนย์กลางการติดต่อ
ใช่ครับ
นะฮะคืออุปกรณ์ในบ้านเนี่ยจะมีกี่ชิ้นก็ช่าง
ครับ
คุณต้องมี gateway อยู่ตรงกลาง
อืม ครับ
แล้วทุกตัวเนี่ยก็วิ่งผ่าน gateway ตัวนี้แล้วก็เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตแค่ชุดเดียว
อันเดียว ใช่อืม
เชื่อมต่อจากเราเตอร์หลักในบ้านเราแค่ชุดเดียวต่อสายแลนเข้ามาเลยครับแล้วก็เชื่อมโยงทั้งหมดเข้าด้วยกัน
ใช่ ครับ
เวลาเราสั่งงานเราจะได้สั่งงานข้ามอุปกรณ์ได้ด้วย
อืม
ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
เราสามารถตั้งเป็น if this then that
อืมอ่าใช่
อ่ากำหนดเงื่อนไขขึ้นมา
ครับ
กำหนดเงื่อนไขของการทำงานขึ้นมา
ใช่
ถ้าอุปกรณ์ทุกอันเนี่ยต่ออินเทอร์เน็ตต่างหากเนี่ยลองนึกภาพดูครับถ้าไม่มี gateway
ครับ ครับ
เราจะสั่งอุปกรณ์นี้สั่งให้พัดลมไปบอกแอร์ช่วยเปิดแอร์หน่อย
อืม มันต้องข้ามอินเทอร์เน็ตไป
พัดลมจะบอกว่าไม่ใช่ธุระของผม
อืม คนละค่าย คนละค่าย
<laughs> หรือพัดลมอาจจะบอกว่าไม่รู้จักแอร์เลย
อืม
ไม่รู้จะไปบอกเขายังไง
ใช่ พอคุยคนละภาษา เออ เพราะมันคนอ่า
<laughs> มาจากคนละที่คนละโรงงาน
ใช่ครับผม อืม เลยใช้ gateway นี่แหละ
เลยต้องมี gateway ครับ
อืม
gateway เนี่ยก็จะเชื่อมโยงผ่านเซิร์ฟเวอร์คลาวด์
ครับ
ซึ่งทำให้เราสามารถสั่งงานจากนอกบ้านได้ด้วย
อืม ใช่
ใช่ไหมฮะ
มันช่วยได้นะ
ช่วยได้
IoT เนี่ยมันช่วยให้ชีวิตเราเปลี่ยนไป
ใช่
นะครับ ไม่ว่าจะเป็นในบ้านเราเอง
ฮะ
อย่างที่เราบอกเนี่ย เนี่ยมันเหมือนคุยเล่นกันนะแต่จริง
ครับ
ๆ มันทำได้แล้ว
ใช่ทำได้แล้ว
อุปกรณ์ทุกวันนี้ IoT มันแทรกอยู่ในเป็นตามบ้านเรา ในทีวีก็เป็น
ใช่ครับ
IoT นะ
<coughs> ใช่ครับ
ตัวทีวีที่เราใช้สมาร์ททีวีเนี่ยที่ท่านผู้ชมซื้อมาแล้วยังไม่ค่อยได้ใช้ว่า smart ยังไงอ่ะ
ครับ
จริงๆอ่ะมันมีฟังก์ชัน smart อยู่แล้ว
มีอยู่ช่วงหนึ่งเขาเขามีแนวคิดว่าอยากจะให้ทีวีเนี่ยเป็นศูนย์กลาง
ครับ อืม
ของเป็น gateway เลยนะฮะ
ใช่ครับ
อยากให้ทีวีเนี่ยมีคุณสมบัติเป็น gateway เพราะว่าอุปกรณ์ทุกชิ้นเนี่ยมันไม่ได้มีหน้าจอ
เออใช่
มันแสดงสถานะไม่ได้
ครับ แต่ว่า
ใช่ไหมฮะ
จอทีวีมี Input Output
ใช่หลอดฟงหลอดไฟเนี่ยถ้าเราไม่ได้อยู่ในตำแหน่งนั้นเนี่ยเราไม่รู้เลยว่าหลอดไฟนั้นเปิดหรือปิดอยู่
ครับ ใช่
ใช่ไหมฮะมันไม่มีหน้าจอ
อืม ครับ
ถ้าสมมุติว่าเราจะสั่งงานผ่านด้วยระบบเสียงหรือระบบท่าทางหรือระบบอะไรก็ตามแต่ถ้าเราไม่ต้องมีมือถือตลอดเวลา
ครับ ใช่
อ่าแนวคิดเขาไปไกลกว่ามือถือแล้วนะ
อืม
ทีวีนี่แหละจะเป็น gateway เป็นหน้าจอ display panel ของบ้าน
ครับ อืม
แล้วแสดงผลทุกอย่าง
อืม
แล้วคุณมาถึงปุ๊บคุณก็ไม่ต้องสั่งอะไรที่ตัวทีวีคุณพูดเลย
ครับ
ทีวี ไปบอกกาต้มน้ำให้ต้มน้ำ
อืม
แล้วไปให้กาต้มน้ำไปบอกเตาแก๊สให้อุ่นอาหาร
อืม
แล้วให้ไปบอกไมโครเวฟด้วยว่าอุ่นข้าวได้แล้ว
อืม
เสร็จแล้วช่วยไปตามเมียผมมาทานข้าวด้วย
โอ้โห โอ้โห ขนาดนั้นไอ้
ไมโครเวฟบอกว่าข้อสุดท้ายนี่ทำไม่ได้ค่ะ
<chuckles> เออ
นะฮะ
ได้ก็ดีนะผมว่ามันก็ทำให้นี่คือในบ้านเรานะแต่จริงๆนะในระดับเมืองอ่ะ
เออ ฮะ
ในระดับเมืองอ่ะก็ใช้ไอ้ตัว
ใช่
IoT มันถูกเชื่อมไปยังระบบเซ็นเซอร์ที่วัดน้ำท่วม
ใช่
วัดระดับน้ำในแม่น้ำอะไรหรือในกล้องวงจรปิดทั้งหลายแหละก็เอาไปประยุกต์ใช้ได้ด้วย
ใช่ ภาพใหญ่ของ IoT เลยอ่ะคือจากบ้านสู่ชุมชน
ครับ อืม ครับ
จากชุมชนสู่เมืองจากเมืองสู่ประเทศ
ครับ ใช่ครับ
แล้วก็ควบคุมได้ทั้งหมด
เอาไปประยุกต์ใช้ได้หมดเลย
ใช่ใครอยากรู้นะว่าประเทศไหนที่มีระบบ IoT ดีมากๆนะครับ
อืม
ไปลองไปเที่ยวสิงคโปร์ดูครับ
ยังไงครับพี่
อ่าคุณเดินเข้าไปที่ Garden by the Bay นะเป็นสวนสาธารณะของเขา
ครับ ครับ
ตอนกลางคืนเนี่ยคุณเดินไปคุณเดินผ่านต้นไม้เนี่ยไฟติดเองปั๊บ
ครับ
แล้วถ้าคุณเดินคนเดียวเนี่ย
ครับ
กล้องวงจรปิดจะจับภาพคุณไว้
ครับ
ถ้าคุณเดินคนเดียวอยู่ในนั้นเกินสิบห้านาที
ครับ
เจ้าหน้าที่ตำรวจจะมาหาคุณทันที
หืม ทำไมล่ะ
เพราะว่าคุณเดินคนเดียวไงแล้วอยู่ในนั้นนานเกินสิบห้านาทีแสดงว่าคุณอาจจะไม่ปลอดภัยคุณอาจจะหาทางออกไม่ได้หรือไม่รู้จะไปไหนถ้าคุณเดินวนไปวนมา
อ๋อ มันนานเกินกว่าปกติ
เขาจะขี่จักรยานมาถามเลยว่า
ครับ
มีอะไรให้ช่วยไหมครับ
อ๋อ
ถ้าไม่มีอะไรให้ช่วยอ๋อเดินเดินหาของอยู่ของหางั้นต่อไปหาเองไปละ <laughs> ตำรวจไปละ
อืมเออนะแต่ว่าเขามีเซ็นเซอร์คอยมอนิเตอร์ดูให้
ใช่ใช่จะขึ้นตำรวจจะมาเฉพาะตอนหลังเวลาสามทุ่มขึ้นไป
ดีนะ IoT อืม
ถ้าคุณเดินก่อนนั้นก็จะไม่มีตำรวจเพราะว่าคนเยอะ
ครับ
เดินไปเดินมาไม่ต้องกลัวอะไรแต่ถ้าสามทุ่มเนี่ยคุณจะเดินเดี่ยวๆละ
อืม แล้วไฟมันจะติดตรงตำแหน่งที่เราเปิด
ไฟมันจะติดตรงที่เราเดินไปปั๊บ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 ไป
กุมารทองไปเปิดให้เปล่าครับพี่
ไม่ฮะ IoT นี่แหละนี่
โอ้โห อ๋อเหรอ เออนะ
สุดยอดนะฮะเป็นประเทศที่มีระบบ
ครับเออดีครับน่า
IoT ดีมากๆนะฮะ
ใช่ครับผมอืม
บ้านไหนมีผู้สูงอายุเนี่ยนะฮะเขาจะแนะนำให้ติดปุ่ม
ครับ
security ไปเลย
ยังไงครับ
พอผู้สูงอายุมีอาการอะไรไม่ดีก็แล้วแต่กดปุ่มนี้ปุ๊บรถพยาบาลวิ่งมาเลย
อืมใช่ได้
นะฮะ
มีมือมีแอปในมือถือหลายตัวนะ
ใช่หรือใส่นาฬิกาสมาร์ทวอทไว้
ที่พยายาม อ่า ครับผม
มันจะมี fall detection พอลื่นล้มเนี่ยมีมีแรง
ใช่ครับ
G เกิดขึ้นอย่างในระยะอันสั้นป๊กลงไป
อืม
เรียกรถพยาบาลเลย
เรียกรถพยาบาลนี่ดีนะช่วยให้เอ่อชีวิตของคนเราเนี่ยปลอดภัยยิ่งขึ้น
ใช่ ครับผม
ถึงแม้จะประสบอุบัติเหตุอะไรก็แล้วแต่ก็สามารถถึงมือหมอได้ไวขึ้น
ใช่แล้วครับ
ก็ช่วยชีวิตได้ครับ
ทั้งหมดนี้คือกว่าจะมาเป็น Internet of Things นะนะฮะ เราไปชมช่วงสกู๊ปตอนท้ายรายการกันต่อเลย
ดีครับ
กับตามทันไม่ตกเทรนด์ครับ
เชื่อว่าหลาย ๆ คนที่กำลังพยายามทำบ้านของตัวเองให้เป็น Smart Home ผ่านอุปกรณ์ IoT หรือเครื่องใช้ไฟฟ้าที่สั่งงานได้ผ่านแอปพลิเคชัน น่าจะเคยเจอปัญหากวนใจในการเลือกซื้ออุปกรณ์ หรือแนวทางการใช้งานอุปกรณ์เหล่านี้ในบ้าน ซื้อโทรทัศน์อัจฉริยะ แต่สุดท้ายก็หยิบรีโมทมาเปิดอยู่ดี หรือซื้อหลอดไฟอัจฉริยะ แต่สุดท้ายก็เดินไปเปิดปิดสวิตช์อยู่ดี สิ่งเหล่านี้ปรับเปลี่ยนวิธีได้ด้วยกระบวนการคิดอย่างเป็นระบบ โดยผู้ใช้งานต้องรู้จักการควบคุมเทคโนโลยี ไม่ใช่ให้เทคโนโลยีมาควบคุมเรา สำหรับวิธีทำ Smart Home ให้ใช้งานได้จริงในบ้านของเรามีดังต่อไปนี้ อย่างแรกคือเราต้องเข้าใจในตัวสินค้า เข้าใจแพลตฟอร์ม และเข้าใจผู้ผลิต ศึกษาหาข้อมูลก่อนเลือกซื้อสินค้ากลุ่ม Smart Home เพื่อป้องกันปัญหาหากเราซื้อมาแล้ว แต่พบว่าไม่ตรงกับความต้องการของเราในภายหลัง ต้องเชื่อว่าในการวางระบบ Smart Home นั้น เราไม่ได้ทำเพราะอยากให้บ้านเป็น Smart Home แต่เพราะเรามีโจทย์ที่อยากจะแก้ไข เช่นเรามักลืมปิดทีวีเมื่อเผลอนอนหลับไป Smart Home จะเข้ามาแก้ไขปัญหานี้ให้เราได้ ไม่เช่นนั้นเราจะมัวแต่แก้ไขปัญหาที่ไม่มีอยู่จริง ทำความเข้าใจพฤติกรรมของผู้ใช้เพื่อออกแบบประสบการณ์ในการใช้งานให้เหมาะสมกับคนในบ้าน เช่นหากในบ้านมีผู้ที่ยังชินกับการใช้สวิตช์เปิดปิดไฟแบบดั้งเดิม ก็อาจจะต้องเลือกสวิตช์แบบ smart แทนที่การใช้หลอดไฟแบบ smart เลือกแพลตฟอร์มที่เหมาะสมกับตัวเอง หลังจากที่ศึกษามาแล้วว่าเหมาะสม เราก็จะศึกษาลงลึกในรายละเอียดว่าควรจะวางระบบอย่างไร เหมาะกับเราที่ใช้โทรศัพท์ iPhone อย่างไร หรือหากเลือกที่จะใช้งานแพลตฟอร์ม Google หรือ Amazon ต้องเลือกใช้อุปกรณ์อย่างไรให้ราบรื่นที่สุด รักษาอุปกรณ์และระบบการเชื่อมต่อให้สุขภาพดีอยู่เสมอ อินเทอร์เน็ตและระบบ network เป็นหัวใจสำคัญของ Smart Home ควรรู้ความสามารถของเราเตอร์ที่ตัวเองใช้ รองรับอุปกรณ์ได้กี่ตัว มีข้อจำกัดอะไรบ้าง เพราะมันดูแลทั้งความปลอดภัยและความเสถียรให้กับระบบ network ในบ้าน สุดท้ายคือความเชื่อ หากเราเชื่อว่าเราเดินมาถูกทาง เราจะมีความมั่นใจ และไม่ทำให้สิ่งที่เราพยายามมานั้นสูญเปล่า เพราะแม้ทุกวันนี้บรรดาผู้ผลิตอุปกรณ์กลุ่ม Smart Home จะทำให้อุปกรณ์ต่างๆใช้งานได้ง่ายขึ้น จนถึงในระดับที่ไม่จำเป็นต้องมีความรู้ด้านการวางระบบ และการเขียนโปรแกรมมากนัก แต่สุดท้ายทักษะในการคิด การแก้ไขปัญหา จึงเป็นสิ่งที่ผู้ใช้งาน Smart Home ควรมีติดตัว เพื่อให้เราสามารถใช้งานเทคโนโลยีได้อย่างคุ้มค่าที่สุดนั่นเอง
หมดเวลาลงแล้วครับสำหรับรายการสูงวัย Cyber
สูงวัย Cyber
รายการนี้ผลิตโดยศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษานะครับเราอยู่ที่ถนนศรีอยุธยาเขตราชเทวีกรุงเทพหนึ่งศูนย์สี่ศูนย์ศูนย์เรามีเว็บไซต์ด้วยนะครับเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ETV ไทย ดอท ที วี แล้วก็ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ETV แชนแนล นะครับเข้าไปแนะนำติชมรายการกันได้นะครับรายการนี้ยังคงมีเรื่องที่น่าสนใจมานำเสนอให้คุณได้รับชมกันทุกสัปดาห์เลยนะครับวันนี้หมดเวลาลงแล้วลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัส สวัสดีครับ
รายการสูงวัย Cyber ตอนต่อไปตอนที่ห้าสิบสองครับ
ช่วงปังแน่แค่ทำตาม เราจะมาแนะนำท่านผู้ชมรู้จักแพลตฟอร์มตัวหนึ่งครับ ซึ่งมีอยู่ในมือถือของเราเลยครับ สามารถรวมอุปกรณ์ Smart Home ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นหลอดไฟยี่ห้อต่างๆ ปลั๊กไฟหรือ Switch ไฟ แต่ละยี่ห้อก็สามารถใช้รวมกันได้ ใช้ร่วมกันได้ในบ้านของเราด้วย Google Home ครับ
และช่วงที่สองนะครับช่วงกว่าจะมาเป็นวันนี้เราจะย้อนประวัติศาสตร์ของรถยนต์ไฟฟ้า อี วี คุณผู้ชมหลายท่านอาจจะเข้าใจว่ารถยนต์ไฟฟ้า อี วี เพิ่งมีในยุคหลังจริงๆแล้วมีประวัติศาสตร์ยาวนานมาเป็นร้อยปีคล้ายๆกับรถน้ำมันเลยโอ้โหเหลือเชื่อมากๆไปดูกันครับ
เราสามารถระบุได้ว่าโอเคบ้านนี้เป็นของเรา
ครับ
เสร็จแล้วปุ๊บเราสามารถเพิ่มอุปกรณ์พวกยี่ห้อต่างๆเนี่ย
ครับ
ที่มีโลโก้ไอตัว Work with Google Assistant ตัวเนี้ย
อ่า
ถ้าเขามีโลโก้เนี้ยแปลว่าตัวอุปกรณ์เนี้ยสามารถเชื่อมเข้าไปยัง Google Home ได้ครับ
โอ
พอสามารถเชื่อมเข้าไปใน
้
Google Home ได้ปุ๊บเราเปิดแค่แอปเดียวเราสามารถควบคุมอุปกรณ์ในบ้านหลากยี่ห้อกันเนี่ยสามารถเชื่อมผ่าน
อ๋อ
Google Home อันเดียวได้ครับ
เป็นศูนย์กลางเลย
ใช่ครับผม
โอ้โหดีมาก
อืม
คุณกุสตาฟโทปเนี่ยทำรถขึ้นมาคันแรกครับ
ครับผม
ใช้เป็นแบตเตอรี่กับมอเตอร์แทน
อืมแบบนี้เลยอ่ะเป็น
ครับเสียบไฟปุ๊บเนี่ย
รถสามล้อ
เอาเอาไอ้ที่หนีบสายไฟเนี่ยหนีบเข้าขั้วบวกขั้วลบปุ๊บวิ่งเลยไปเลยเป็นรถสามล้อครับ
อื ม อืม
แล้วเงียบกริบไม่มีเสียงผู้คนไม่ตกใจความเร็วสมัยนั้นทำไม่ได้เร็วมาก
อ๋อ ครับ
รถไฟฟ้าคันแรกของคุณกุสตาฟโทปเนี่ย
อืม
วิ่งได้ความเร็วประมาณ สามจุดหก กิโลเมตรต่อชั่วโมง
อืมเออนะแปลกดีหน้าตาแปลก
แล้วก็วิ่งได้ไกลแค่ห้ากิโล
อืมโอ้วิ่งได้ห้ากิโลครับ
ในนิวยอร์กนะครับ รถไฟฟ้าแบบนี้ได้รับความนิยมมาก
อืม